สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆนะครับ ทุกๆคนนะครับ เพื่อนพี่น้องทั้งหลายปู่ย่าตายาย เราตั้งแต่เราชมคลิป แสดงแดกจับ YouTube ทางขิมซอแฟมิลี่ไปแล้วนะครับ ที่ ผมได้ทานตับทานอะไรก็มันอร่อยจริงครับ คืออันนั้นคือสุดยอด เราก็มีขิมซอแฟมิลี่มี YouTube ที่เก่าๆเลย ตั้งแต่เราทำกันมา เรายังไม่ได้ออกเผยแพร่ที่ไหนนะครับ ก็ไปอัดเล่นๆตอน ตาม Facebook ตามอะไรอย่างนี้ อันนี้คลิปแรกผมจะให้ไปเลยคลิปแรกอันนี้ฮาครับ ตั้งแต่ประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้วมันขนาดรวมวงดนตรีใหม่ๆทำเครื่องแห่กันใหม่ๆแล้วก็ไปเที่ยวกันในงานอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ งานทำบุญที่บ้านครับที่บ้านที่จังหวัดสระแก้ว คลิปนี้ก็มีใครครับมีอาจารย์โจ้ มีอาจารย์โจ้โจ้ตอนนั้นก็ใช้ชื่อโจ้ลายพัง ตอนนี้เปลี่ยนไปคุณยายโจ้ละคุณยายโจ้อยู่กับอีทโป่งลางสะออนนะครับ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์แก่นอาจารย์ แก่นที่ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงมากครับอาจารย์แก่นมีอาจารย์แก่นแล้วก็มีนัทครับผมนัทคนหลังครัว กับเขาตอนนี้เขาทำ YouTube กับ คุณโจ้นะครับทำคลิปกับโจ้หรือว่าคุณยายโจ้ทำคลิปคนหลังครัวอยู่ คลิปแรกเลยครับ ไปชมกันว่ามันจะสนุกสนานกันขนาดไหนนะครับ คลิปนี้คือที่จังหวัดสระแก้วครับผมวังน้ำเย็นหรือวังสีทองนะครับ ไปดูชมกันเลยครับผม คลิปนี้ฮามาก ขอบคุณน้องๆด้วย ขอบคุณมากนะครับ ไปชมกันครับผม
วงกลมวงกลมหมุนวงกลม
เป็นไงครับคลิปแรกฮาครับจังสนุกสนานผมตีระนาดน้อย คุณโจ้ก็ตีฉาบขัดเขาเรียกว่าฉาบเล็ก แล้วก็ส่วนอาจารย์แก่งก็ตีกลองยาวที่เราเห็นกันนะครับส่วน คุณนัทคนหลังครัวนี่เอาน้องคนเล็กเลยนี่ตีสิ่งโอ้มันมากคลิปนี้เป็นไงครับฮาไปชมคลิปที่2กันดีกว่าครับคลิปที่2ก็เหมือนเราซ้อมกันอย่างหนักเลยที่จะไปเล่นคอนเสิร์ต เลยก็แล้วขอบคุณน้องชายผมด้วย ปุ้ยคืนสิทธิ์ นะครับที่มาร่วมแจมมาร่วม บรรเลงเพลงโหก็หัดกันมานานครับอันนี้ หัดกันมานานมากแล้วขอบคุณน้องๆทุกคน คลิปนี้ ได้การชื่นชมสมัยตอนนั้นนะครับช่วยออก Facebook มีคนชื่นชมมากแต่คนมีคนที่จะไปหาวงนี้ไปเล่นแต่เราอย่างว่าแหละครับราคาอาจจะไม่ถึงหรือว่าเราอาจจะไม่ถึงเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพก็คงก็ เอ๊ะมันยังไงกันวงนี้ มันต้องดูกันครับลองดูแล้วว่า มันจะเป็นยังไง ไปดูคลิปที่2กันอันนี้ฮามากครับผม มันเป็นอะไรที่มันโอ้สุดยอดครับที่2กันเลยครับ คลิปนี้สนุกครับเหมือนกันครับที่วังสีทองสระแก้วงานบุญอะไรบางอย่าง ไปชมกันครับ
One สามสี่
เอานับถึงไหนอ่ะ
มึงร้องถูกคีย์ ร้องถูกคีย์ด้วย
เข้ากันโดยสิ้นเชิง
มันร้องถูกคีย์ด้วย
มา แส
โอ้โห
งจันนวลชวนใจข้า ถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา ออกโลก
ฮัลโหลคุย
เราก่อนเลยครับ เพียงสองเราเท่านั้น จะมีเพียงสองเรา
กีตาร์เลยครับกีตาร์เลยครับกีตาร์เลยครับ
เดี๋ยวทีละชิ้นเลยนะครับเดี๋ยวทีละชิ้นนะครับผม
กีตาร์เลยครับ
แล้วหน้าตาจริงจัง หน้าตาเป่าจริงจัง
เราสองคร
ขำว่ะ
เราสอัง
บ ต้องมีการระบาย
ระบายระบาย
แล้วโพสไประดับอาจารย์แก่นจะเสียไหมวะเนี่ย
ป้า
กีตาร์โซโล่
มาที่กีตาร์โซโล่หน่อยค่ะ
โลครับกีตาร์ เยี่ยม
คนจ้าง
เฉียบ
ใครฟังเพลงก็หมด
เตรียมจุดตารางงานเลยนะเรา
คนดู
พรุ่งนี้ใครจะจ้างวะเนี่ย
นั่งฮาไง
คีย์บอร์ดสนใจ คีย์บอร์ดไป
คีย์บอร์ด
ได้ทุกวง
โอ้โห ใครจะจ้างวะ
สุดยอดเยี่ยมเลยครับ เฉียบ นั่นแหละเมเนอร์ด้วย สุดยอด
เจ๋งอ่ะ
เดี๋ยวจะไปลงยูไลฟ์
อ้าวรวมวงครับแล้วก่อน
เอารวมวงเหรอ
เดือนเพ็ญดวงเย็น เห็นรางนภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา แสงจันนวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือน เดี๋ยวผมว่าเราไปหาอาชีพอื่นทำดีกว่า
ใครจะจ้างวะ
<laughs> เป็นไงครับผมสุดยอดคลิปหนึ่งยังว่าแล้วว่ามันแล้วเจอคลิปที่สองอีกโอ้โหนี่สุดยอดไม่รู้เขาเล่นกันได้ยังไง แต่มันก็เป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งอันนี้เราอย่าไปซีเรียสนะครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แหมมันใส่ไม่ถึงจริงๆครับคืออะไรใส่ไม่ถึงอ๋อสุดยอดเลยครับมันไม่เชื่อจะลาบลู่อ๋อลบหลู่นะเล่นเองชมเอง <laughs> ครับก็ฝาก ไว้ด้วยแล้วกันฝากพี่น้องทุกคนฝากผู้ชมทุกๆคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเยอะๆเลยครับ กด Subscribe รัวๆเลยอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วฝากช่องขิมซอแฟมิลี่คิดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับเย้